เอาเลยครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel อี จี เอส เอ็กซ์ วัน นะครับผมอยู่กับแอดมินคนเดิมนะครับวันนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับแอดเนี่ยมีเทคนิคนะครับจะเรียกว่าเป็นการแนะนำนะครับรวมถึงวิธีการจัดสเปคคอมพิวเตอร์หรือว่าวิธีการที่จะตรวจสอบสเปคคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆเองเนี่ยว่าสามารถเล่นเกม จี ที เอ V ออนไลน์หรือว่า จี ที เอ V FiveM ROLEPLAY อะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับทักเข้ามาถามแอดว่าเออเนี่ยสเปคแบบนี้เล่นได้ไหมสเปคแบบนี้เป็นยังไงสเปคแบบนี้พอโอเคไหมพอเล่นได้ไหมนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคลิปที่สามารถตอบคำถามนะครับในหลายๆเรื่องได้นะครับว่าเพื่อนๆที่อยากจะเล่น FiveM ROLEPLAY หรือว่า จี ที เอ V ออนไลน์เนี่ยสเปคประมาณนี้จะเล่นได้ไหมนะครับรวมถึงปัญหาเล็กๆน้อยๆด้วยแล้วก็จะมีแนะนำวิธีเทคนิคในการจัดสเปคคอมนิดๆหน่อยๆนะครับที่แอดเนี่ยพอจะรู้มานะครับก็จะนำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกม FiveM ROLEPLay จี ที เอ ออนไลน์หรือว่าอยากจะจัดสเปคคอมเพื่อเล่นเกมประเภทนี้โดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าจะมีการจัดสเปคคอมหรือว่ามีการแนะนำสเปคคอมพิวเตอร์อย่างไรบ้างนะครับในการที่จะเล่น จี ที เอ V ออนไลน์ FiveM ROLEPLay อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยขอพูดถึงประเด็นของ จี ที เอ V ออนไลน์เซิร์ฟแท้ก่อนนะครับ ก็คือสร้างโดย Rockstar เลย ซึ่งในคลิปนี้นะครับ แอดขออ้างอิงข้อมูลจาก Epic Game Store นะครับ อ่า ที่แอดใช้เล่น จี ที เอ V ทุกวันนี้แหละนะครับ มาจาก Epic Game Store เลยนะครับ ก็คือหน้าต่างแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาดูในสเปคดีกว่านะ เห็นไหมตรงนี้เนี่ยจะมีสเปคบอกว่าเป็นประมาณไหน แต่แอดขอแนะนำนะว่าสเปคเนี่ยถ้าอยากให้ดีที่สุดเลยควรจะดีกว่าขั้นแนะนำครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ จี ที เอ็กซ์ หกหกศูนย์ เนี่ยมันถือว่าเป็นการ์ดจอรุ่นเก่าแล้วนะครับ ในปัจจุบันเนี่ย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ บางคนยังกระตุกเลยนะ ซึ่งมันมีสาเหตุหลากหลายปัจจัยครับ แล้วเดี๋ยวแอดเนี่ยจะค่อยมาบอกทีหลังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าถ้าอยากจะเล่น จี ที เอ V ออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นในเนื้อเรื่องหรือออนไลน์เนี่ยควรจะมีคอมพิวเตอร์สเปคประมาณไหนนะครับ อันดับแรกเลย เริ่มที่ระบบปฏิบัติการครับผม ขั้นต่ำเนี่ยควรเป็น Windows สิบ แล้วนะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยควรจะมีคอมพิวเตอร์ที่เป็น Windows สิบ ได้แล้วนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเขาอัปเดตอะไรไปเยอะแยะแล้วนะครับ ควรจะเป็น Windows สิบ แล้วนะครับ Windows เจ็ด เล่นได้ไหม มันก็เล่นได้นะ แต่ว่าอยากจะแนะนำเลยคืออยากให้ใช้ Windows สิบ ในการเล่นครับ เพราะว่ามันยังไงก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆ แอดก็เลยแนะนำว่าควรจะใช้ Windows สิบ ในการเล่นนะครับผม ส่วนหน่วยประมวลผลครับ ซี พี ยู ครับผม Intel Core สอง ตามนี้เลยนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับผมหน่วยความจำ แรม เนี่ยนะครับ แอดแนะนำนะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้มีคอมสเปคแรงมากแบบอยู่ในขั้นต่ำเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นได้บ้างสำหรับแรมสี่กิกนะครับเพราะในปัจจุบันเนี่ยบางคนนะครับใช้แรมแปดกิกยังเกิดปัญหาเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่คอมไม่ได้แรงมากไม่ได้โฟกัสหรือไม่ได้ซีเรียสอะไรเกี่ยวกับ frame rate หรือว่าการกระตุกอะไรของภาพเนี่ยก็สามารถใช้แรมสี่กิกในการเล่นได้แต่ ถ้าแอดแนะนำนะควรที่จะอัพแรมเป็นแปดกิกนะครับจะดีที่สุดคือ สิบหกกิกได้ยิ่งดีนะครับอัพแรมไปเลยนะฮะ สิบหกกิกได้ยิ่งดีนะครับผมส่วนการ์ดจอการแสดงผลครับ NVIDIA เก้าพันแปดร้อย จี ที หนึ่งกิกนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับขั้นต่ำนะครับผมส่วนการ์ดเสียงก็ปกติครับใช้อะไรก็ได้นะครับในผ่านในเมนบอร์ดก็ได้ใส่ sound card เพิ่มก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะครับส่วนมือที่ฮาร์ดดิสก์ครับมันอัปเดตขึ้นมาเยอะมากในคลิปก่อนๆนะฮะในสมัยที่แอดเคยทำเกี่ยวกับการจัดสเปค จี ที เอ V เนี่ยฮาร์ดดิสก์มันยังไม่สูงถึงขนาด เก้าสิบกิกนะแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีการอัปเดตมีใส่นู่นใส่นี่เข้ามานะครับมันก็เลยมีพื้นที่เกมที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองแนะนำเลยว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยนะครับถ้าซื้อมานะหนึ่งเทราไบต์ไปเลยครับผมนะจัดเต็มไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวไหนจะรวมอัปเดตรวมติดตั้งอีกนะครับในอนาคตเนี่ยยังไงพื้นที่มันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วเพราะใน จี ที เอ เนี่ยนะครับเขาอัปเดตมาหลายอย่างตั้งแต่ไฮพาโยอิโคเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนะครับผมถ้าใครอยากจะซื้อมาเนี่ยนะครับหนึ่งเทราไบต์ไปเลยครับราคาก็ไม่แพงมากในช่วงนี้ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะครับส่วนค่าแนะนำนะครับก็เป็น Windows สิบ เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ Windows อื่นๆก็สามารถเล่นได้ตามปกติแต่ ซี พี ยู จะเด้งมาที่ Intel ไอ ห้า สามสี่เจ็ดศูนย์ นะครับอันนี้ก็จะเป็น ซี พี ยู แบบสี่ตัวนะครับก็จะเด้งขึ้นมาแล้วนะครับแต่ของแอดเนี่ยแอดจะใช้ เอ เอ็ม ดี นะซึ่งก็เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สองหกศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ นะครับอันนี้ก็เล่นได้สบายๆอยู่แล้วนะครับส่วนหน่วยความจำนะครับขั้นแนะนำเขาคือแนะนำแปดกิกแต่ถ้าแอดแนะนำนะครับแปดกิกเนี่ยมันก็เล่นได้แต่ควรจะมี bus แรมที่สูงนะครับยิ่ง bus แรมสูงยิ่งดีครับมันจะไม่เกิดปัญหาขับรถแล้วเวลากระตุกนะครับแบบโหลดไม่ทันบ้างขับรถกระตุกบ้างเข้าเซิร์ฟนู่นเซิร์ฟนี่แล้วกระตุกนะครับถ้าเกิดยิ่งมี bus แรมสูงๆเนี่ยนะครับจะยิ่งดียิ่งแรมสิบหกกิก bus สูงๆยิ่งดีมากเลยครับผมคุณผู้ชมครับก็ลองไปพิจารณากันดูนะว่าจะจัดสเปคในลักษณะไหนดีแต่แอดก็แนะนำนะครับแรมควรเป็นสิบหกกิก bus แรมควรจะสูงๆไว้นะครับอันนี้เป็นที่แนะนำนะส่วนการ์ดจอครับผมการ์ดจอเนี่ยในปัจจุบันนะฮะจริงๆเนี่ยหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti มันก็เล่นได้นะเพราะว่าแอดไปดูในหลายๆคนนะครับในเว็บบอร์ดเอ่ยในกลุ่มเอ่ยนะครับก็ หนึ่งพันห้าสิบ Ti มันก็ยังเล่นได้อยู่ frame rate สามสิบ ก็นิ่งๆนะครับแต่ถ้าแอดแนะนำเนี่ยควรจะเป็น จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หกกิกขึ้นไปถึง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ยิ่งดีครับยิ่งถ้าเป็นซีรีส์พวก อาร์ ที เอ็กซ์ อะไรแบบเนี้ยจะบอกได้เลยว่าจะเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากแต่ในปัจจุบันนะก็อย่างที่เรารู้กันนะครับการ์ดจอมันแพงมากถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งอยากได้การ์ดจอดีๆลองไปหามือสองดูที่ยังประกันเหลือนะครับแต่ถ้าใครไม่มีประกันเหลืออะไรจริงๆนะครับก็เนี่ยฮะการ์ดจอระดับสิบซีรีส์หรือว่าการ์ดจอสามหลักซีรีส์เนี่ยก็ถือว่ายังสามารถเล่นได้ดีอยู่นะครับผมถึง frame rate มันจะไม่ได้แบบโอ้โหปรับ โฟร์ เค อะไรเลยอย่างนั้นก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับก็ถือว่าเล่นได้ในระดับที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเล่นได้แล้วไม่เสียอรรถรสแน่นอนนะครับส่วนฮาร์ดดิสก์ก็เหมือนเดิมครับเก้าสิบกิกะไบต์นะครับถ้าเกิดลง จี ที เอ V ไม่ว่าจะเป็น V ออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ควรจะใช้ เอส เอส ดี ไหมแอดก็ต้องขอบอกตามตรงว่าไม่ต้องใช้ครับผมมันยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องใช้ เอส เอส ดี นะไม่ว่าจะเป็น จี ที เอ ออนไลน์เซิร์ฟแท้หรือว่า FiveM ROLEPLAY ในเซิร์ฟเถื่อนนะครับก็ขอบอกได้เลยว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องใช้ เอส เอส ดี นะครับเพราะว่าแอดเนี่ยเคยไปเล่นในเซิร์ฟ roleplay มาแล้วและเคยเล่นในเซิร์ฟออนไลน์มาแล้วทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือออนไลน์นะครับก็ลงผ่านฮาร์ดดิสก์จานหมุนธรรมดานี่แหละครับเป็น ดับเบิลยู ดี Blue ธรรมดาเลยครับผม เจ็ด พันสองร้อย รอบนะฮะก็เป็นปกติ มันก็ไม่ได้เกิดปัญหา lag หน่วงหรือว่าอะไรที่ทำให้ขัดใจเลยเล่นได้ลื่นๆซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เอส เอส ดี เนี่ยยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องเอา จี ที เอ V ไปลงในนั้นนะครับ เก็บ เอส เอส ดี เอาไว้รันพวก Windows อะไรอย่างนี้จะดีกว่านะ เพราะว่ายังไงฮาร์ดดิสก์จานหมุนเนี่ยมันก็ยังถือว่าทำงานได้ดีอยู่นะครับ ก็คืออยากจะบอกนิดนึงว่าฮาร์ดดิสก์จานหมุนของแอดเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด แล้วนะครับ นี่แม่งปี หกสี่ แล้วนะครับ ก็ยังสามารถเล่นได้สบายๆนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยแอดก็เลยแนะนำนะว่าฮาร์ดดิสก์ที่เป็นในระดับ เอส เอส ดี เนี่ยยังไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับผม ถ้าจัดสเปคได้ทุกอย่างลงตัวนะฮะ การ์ดจอก็แรง ซี พี ยู ก็แรง แรมก็โอเคเนี่ย แค่ใช้ฮาร์ดดิสก์จานหมุนมันก็สามารถรันตัวเกมได้แล้วนะครับ แบบไม่เสียอรรถรสเล่นได้ลื่นๆแน่นอน อ่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ จี ที เอ V ออนไลน์ปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของ FiveM ROLEPLAY ดีกว่าว่ามันจะต่างกันจากสเปคหลักตัวนี้แค่ไหนนะครับ แอดก็ขออ้างอิงเลยจากเว็บไซต์ FiveM dot net นะครับ ก็คือเป็นเว็บไซต์หลักเลย จริงๆมันมีเว็บไซต์ของไทยด้วยแหละ แต่เพียงแต่ว่าเว็บไซต์ของไทยเนี่ยโดนปิดนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรมันเข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยเออเอา .net มาอ้างอิงเลยแล้วกัน เพราะว่ายังไงเนี่ย FiveM dot net มันก็เป็นแบบระดับเครือข่าย global อยู่แล้วอะนะครับ มันไม่ได้เจาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ก็คือว่าสเปคที่เขาแนะนำตรงนี้เนี่ยทุกเครื่องบนโลกนะ ถ้าอยากจะเล่นเนี่ยควรมีสเปคประมาณนี้เลยนะครับ ก็ขอแนะนำจาก FiveM dot net มาเลยแล้วกันนะครับ เป็นข้อมูลในการอ้างอิงในคลิปนี้นะครับผม มาดูกันว่าแตกต่างกันไหมแอดมองได้เลยนะ แตกต่างกันนะครับผม ซี พี ยู ก่อน ซี พี ยู เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยอะไรมากนะครับ minimum ก็ไม่ค่อยต่างจากเจ้าตัวในของ จี ที เอ ออนไลน์ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับผม เรามาดูที่การ์ดจอครับ เก้าพันแปดร้อย จี ที แต่ในนี้ เก้าพันแปดร้อย จี ที ยังเหมือนกันอยู่นะครับ ยังใช้สเปคร่วมกันนะครับ FiveM กับ จี ที เอ แท้เนี่ยยังใช้สเปคเหมือนเหมือนกันอยู่นะครับ แต่จะแตกต่างตรงที่นี่ฮะเขาเน้นย้ำเอาไว้ตรงแรมครับผม minimum เมื่อกี้ของออนไลน์ปกติเนี่ยเป็นสี่กิกใช่ไหมแต่ minimum ของ FiveM นะครับเขาแนะนำว่าเป็นแปดกิกแล้วนะครับ นี่คือขั้นต่ำแล้วนะแปดกิกคือขั้นต่ำแล้วครับ และเขาวงเล็บว่า สี่ may work ก็คือสี่กิกอาจจะทำงานได้ แต่เขาไม่ได้รับรองนะว่าแรมสี่กิกเนี่ยจะสามารถใช้งานได้แค่อาจจะใช้งานได้เพราะมีคำว่า may ตรงนี้นะครับ may work อาจจะใช้งานได้ ซึ่งเขาก็แนะนำเป็นแปดกิกครับ ถ้าใครมีสี่กิกเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่า ส่วนฮาร์ดดิสก์ครับฮาร์ดดิสก์เนี่ยเจ็ดสิบสองจิกบวกสี่จิกมันจะใช้สเปคประมาณนี้แหละนะครับในการเล่น FiveM นะ เพราะว่ามันไม่ได้มีmission ไม่ได้มีอะไรไง เออ มันก็เป็นแบบเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะครับ ฮาร์ดดิสก์เนี่ย การเก็บความจำมันก็เลยอาจจะน้อยกว่าตัวเกมหลักอยู่นิดหน่อยนะครับผมก็ไม่ต่างกันสักสิบกิกเท่าไหร่ เรามาดูrecommend ดีกว่านะครับ ขั้นแนะนำของเขาเลยนะฮะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แต่แรมครับผม สิบหกกิกแล้วครับ อัปเดตมาเท่าตัวจากเมื่อกี้เลย ถ้าเป็น จี ที เอ แท้แนะนำอยู่ที่แปดกิกะไบต์แต่มาดู FiveM สิบหกกิกแล้วนะครับ อย่างที่แอดบอกไปนะ สิบหกกิกแล้วนะครับ แต่เขาไม่ได้บอก bus แรมนะ แต่แอดจะบอกเอง bus แรมนะครับ สามพันสองร้อย ขึ้นไปจะดีที่สุด สองพั พันหกร้อยหกสิบหก เล่นได้ไหมเล่นได้ครับ แต่ว่าถ้าแอดอยากจะแนะนำจริงๆเนี่ยอยากจะแนะนำเป็น สามพันสองร้อย ไปเลยครับ ยิ่ง สามพันสองร้อย สามพันหกร้อย สี่พันหนึ่ง อะไรเงี้ยยิ่งสูงๆได้ยิ่งดีครับ ถ้าเกิด clock overclock bus RAM ได้สามารถทำได้อะไรเนี่ยทำไปเลยครับผม มันจะส่งผลดีอย่างแน่นอน ยิ่ง bus RAM สูงยิ่งดีครับ ส่งท่อข้อมูลออกได้ไวนะครับผม ส่วนฮาร์ดดิสก์ก็ยังเหมือนเดิมครับผมปกตินะฮะ เรามาดูตรงนี้ครับผมโน้ตเขาบอกว่ามันอาจจะไม่ทำงานสำหรับ เอ เอ็ม ดี แล็ปท็อปเก่าๆ ที่ใช้การ์ดจอเก่าๆนะครับผม may not work with some older เอ เอ็ม ดี laptop นะครับ ยิ่งถ้าแบบเป็นการ์ดจอ เอ เอ็ม ดี เก่าๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยทำงานนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะใช้การ์ดจอถ้าเป็นของ เอ เอ็ม ดี เนี่ยควรจะใช้เป็นรุ่นดีๆไปเลยนะครับ ยิ่ง อาร์ เอ็กซ์ Series อะไรก็เอาไปเลยนะครับ ส่วน เจ็ดสิบสองจิกเนี่ยนะฮะ อ๋อ โอเค รู้แล้ว ไอ้บวกลบนี่นะครับ ก็คือ เจ็ดสิบสองจิกคือ Original Game นะครับ คือตัวเกมปกติ เจ็ดสิบสองกิกนะครับ ตัวตรงนี้ครับ บวก Optional FiveM Cache นะครับ ก็คือเป็นหน่วยความจำพิเศษของ FiveM นะครับ ก็จะมี Cache มีอะไรของเขา อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ในโปรแกรมที่มันจะต้องมีนะ เออ ก็บวกมาเยอะพอสมควรอยู่นะครับ อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการจัดสเปคนะครับในการเล่นแอดก็มีเทคนิคอะไรแนะนำเล็กๆน้อยๆก็บอกไปแล้วนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่จริงเสมอไปนะบางคนแบบคอมแรงกว่าสเปคนี้แล้วแรงกว่าหลายขุมเลยทำไมยังกระตุกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับหลายๆอย่างนะครับเท่าที่แอดลองดูนะครับลองศึกษามาหนึ่งเลยนะครับคือเซิร์ฟเวอร์นะครับบางทีเนี่ยเซิร์ฟเวอร์คนเข้าเยอะบางทีเซิร์ฟเวอร์มันแบบว่ามีของเล่นเยอะนะครับ มีของที่เขา Import เข้ามา ซึ่งแอดเนี่ยลองไปทดสอบมาแล้วนะครับ ลองเล่นใน map ปกติที่สร้างโดย จี ที เอ จริงๆ ลื่นมากๆ แต่พอเข้าไปในส่วนที่มี pop-up เด้ง มีรถที่ไม่ใช่รถในเกม รถ Import มาเกิดอาการกระตุกนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่ง รวมถึงมี host ในห้องเยอะนะครับ แบบมีคนสัก สามสี่ร้อย คนแล้วมาทำกิจกรรมอะไรพร้อมๆกันอาจจะกระตุกได้นะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แอดเนี่ยได้ไปพบไปเจอมานะครับส่วนต่อไปคือการ setting นะครับ การ setting เนี่ยจะแตกต่างกันจากการ setting ของ จี ที เอ V ในช่องของแอดนะครับ แล้วเดี๋ยวในส่วนของการ setting เนี่ยแอดจะขอย้ายไปพูดในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงยาวแน่นอนเรื่องการ setting นะครับ ก็โอเคเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับส่องสเปคนะครับ การจัดสเปคคอมสำหรับเล่นเกม FiveM นะครับ ถ้าใครอยากที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอยากได้อะไรเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ข้อมูลพวกนี้เอาไว้ให้นะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากเข้ามาศึกษาอะไรแบบนี้ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในวิดีโอตัวต่อไปครับผม วิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ